ลำเพลินโชว์
คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมียมาเอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดละเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักอา เป็นผัวเพิ่นแล้วเบิดสีเป็นพ่อไผ ยังแย่น้ำมา เอาเงินหน่อยไป ขันป่าเมียมา ย้อนต้องเป็นสาเหตุหัวใจของบางแห่งเดอายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา ตอนนี้น้องบอกด้วยความห่วงใย บอกมาที่ไป อาการคนเมียกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่นะบ่ต้องทักมานะมันบ่แม่น บ่โตกับบ่สิแล้วนะพอแถวน้องก็บ่ เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ผ่านบางคนสารแต่หน้าบ่พอยังต้องเสียใจบทเรียนจากสมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ น้องบอกด้วยความห่วงใย ของบอกที่ผ่านทางไอ้คนเมียกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โตกับสิแล้วนะ แล้วน้อง คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แปลว่ายังบ่รี จนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ขานฟังคนซาแต่หน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ใน ใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจ้า
ภาพยนตร์ไทยออสองร่วมกับกรีนไบโอส่งมอบความสุขต่อที่พระเอกหนุ่มเสียงออกสกายธนาธรลำเพลินโชว์
กางเกงยีนก็ไม่อินจีนแดงเสื้อตัวแพงไม่กินกัมพูชาใส่คอนเวิร์สของอเมริกาเขานำเข้ามาทั้งนา เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็ขอเขาร้องทุกราอุดหนุนแต่ของแท้ล้านนาถึงเขาก็เป็นคนดีดู
ผลิตภัณฑ์ของสุดกินไบโอร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ส่งมอบความสุขต่อที่พระเอกหนุ่มดาวรุ่งเอก ลำเพลินโชว์
พี่จะพาน้องเศร้าบิดแบนแบนแบนละบิดแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องเศร้าบิดสักร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจเครื่องดนตรีไม่แรงแต่ไม่ยอมไม่ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงเอาให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องเศร้าละบิดแบนแบนแบนละบิดแบนแบนแบน มาร่วมกันเราสองคน ชวนแม่น้องมาสอนมอไซค์ชวนแม่น้องมาสอนมอไซค์จะไปที่ใดว่าไกลไกลจะไปที่ใดว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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  แดนเซอร์แดนเซอร์ส่งเสียงมาแล้ว พี่จะพาน้องเศร้าบิดแบนแบนแบนละบิดแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องเศร้าบิดร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาแค่น้องพอใจขึ้นรถ ไม่แรงแต่ไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกขอให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องเศร้าละบิดแบนแบนแบนละบิดแบนแบนแบน มาร่วมกันเราสองคนเฮ้ย ปิดเข้ามาปิดเข้าเขาปิดทุกสุขปิดทุกเสาปิดให้ พี่ลูกสาว
สมัครบ่แม่นจิ
รับสมัครซุมือนี่เพิ่นเปิดโอกาสตัวครับสามผู้บริหารเฮียหน่อยบอสโจสอนนุชเพิ่นเปิดบริหารสตัวใหญ่
ที่
เอ้ยเพิ่นเปิด
ไม่ไงนี่สมัครได้บ่นี่
จักเจ้านี่ตี
เอ้า
ว่าย
ห้วย
มันจัดเยอะ
จะว่าห้วยทำไมสมัยเช้าๆนี่อีแม่ก็คักเติบเพื่อกันได้
มันมันโอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยขอบพระคุณครับผมโอ้ยบอสเอ้ยขออยู่ดีจักชั่วโมงหนึ่งเด้อ
โอ้จ้ะ บ้านฮักศิวดล
โอ้ขอบคุณบ้านครับวัดศิวดลครับผม
นั่น มากันหลายตัวเอารถจอดไม่ใช่ล่ะล็อกบ่ได้รถนั่น
เพิ่นมารถบัสเพิ่นมารถบัสตัวใหญ่
<laughs> มาใจเติบอยู่ เออเออ
โอ้ยเนาะ
นี่กูเลยค่ามาค่าผู้กูแล้ว
ขอบพระคุณครับ เอาย่าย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 
หืม
ทุกเมื่อนี้บอสเพิ่นเปิดโอกาสให้ทุกคนตัวตอนนี้ก็ยังรับสมัครยังรับสมัครน้องๆแดนเซอร์แล้วก็ศิลปินที่อยากเดินทางมักสายล่องสายล่ำมักเดินทางไปครับหมอลองมารับนี่ก็เปิดรับสมัครเสียเดียวเนี่ยย่างเจ้านี่รับรับอยู่รับไปพิจารณาอืม
เออ โอ้ยกูเท่าเรียนซื่อๆดอก
เอา เท่าเรียนเท่าไหร่
เห็นว่าจังสี่กระไดแต่สมัยเป็นเอาญาติก็เคยประกวดทุกกันนั่นแหละ
เคยประกวดทุกที่
เออ
เอาขันบ้าเคยประกวดอีหลีลองลองให้พี่น้องฟังจักทนเบิ่งกันน่ะ
ห่วย
ลาจำลาแม่ดอกฟ้าควันใจคนจน พี่คนมนมองครองสาว รักเราต้องขาดกัน
อ่า
เอาแค่นี้นี่แค่ไม่ไงมัน คันหลานกูมากนี่มึงยังคักด้วย
มีหอดหลานพุทธยาย
เออ
ว้ายโถปาดเสียงแม่มันกะซ้ำนี่เสียงหลานมันจะซ้ำไหนพี่น้องโอ้ยหลานจะอยู่ใส่จะลอกเอิญหลานจะมาเบิ่งกันน่ะ
อีแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดเปิดมาทูมือนี่มันเปิดโอกาส
แม่ย
อีแหละอีแหละ
ผู้ใดมากก็รับเบิดพี่น้องครับผม
าย
ห่วย
แม่ยาย
เอา
กูเห็นแล้วบัด
จะขึ้นมาอย่างเท่งเนี่ย
อีออกจากปั๊มน้ำมันกูเห็นแล้ว
อีนี่ตี
กูว่าอีนี่ล่ะ
กำลังที่เป็นกระแสจะไม่รออยู่ทูมือนี่ตี
มึงลองอวยข่างมึงดูมึงลองอวยข่างมึงดูโอ้คักก็อีปอบนี่
เราจะบอกไป
มึงไปล้มชุบแป้งมาได้ใส่ลูก ฮะ
มาตั้งของงามคนพิการ
เบิ่งจังนึง เบิ่งจังนึงก็คือจังผีจีนนี่ล่ะ กินไปเข้าน่ะ
บอ
อย่าเข้ากินเดี๋ยวกูจะพาไปกินแมงเมา
อยากปลาหมึก
ฮะ
อยากปลาหมึกเขาขายปลาหมึก
ไปอยากหยังปลาหมึกกินมันบ่ดี
เขาเขาขายปลาหมึก
<laughs> ขอเพิ่นที่หลัง นี่นี่หลานหลานไม่ไง
เอานี่ตีร้าน
อืม
ป้าโถ
สวัสดีจ้าบอโจ
บอสโจจังไหนกันอย่าไม่วันบอสโจได้เนี่ยไปที่ก่อนไปที่ก่อน
พุ่นบอสโจอยู่ทั้งหน้า
พ่อแม่เจ
พูดนะบอสโจนั่งทุกคนนาพูดนะ
เออ อยู่ข้างนอกมันเฝ้ามากยังข้างนอกน่ะ
เออเปล่าเขามาเด้อพี่น้องเด้อมารับเด่นแล้ว
แต่ว่าเพิ่นอันคิดผิดเนี่ย
อันนี้ก็
ขันกูเป็นบอสโจกูก็เฮ็ดแบบนี้นี่
เอาตัวสีเห็นเท่าใด
ไม่ประตูนี่เปิดไว้ฟรีรถแล้ว
จะเป็นบ้าจะมาเปิดไฟฟรีจังได
ขอบคุณแม่โรบี้นะ
ทุกมือนี่เขาต้องมีการลงทุนอีกเงินได้มันกสิมาสนับสนุนน้องๆแดนเซอร์ศิลปินสุดว่า
โอ้ยก็มีหัวนะจี
เอามีหัวหน้าใดยัย
ก็ให้เขามาพี่จ้ะเพราะคนเขามาเหมือนแล้วก็ปิดแต่ตัวบัตรนี่เก็บบัตรออกก่อนตัวบัตร
มีมเก็บบัตรออกแล้วกี่ได้ เก็บบัตรละสามร้อยเกินสามารถสั่น
คือว่าใช่หัวนี่เด้อ
โอ้ยคิดมาทัดอีกปะเนี่ย
เอามาเด้อข้างนอกเด้อมาฟังหลานข่อยห้องเพลงนี่
เอาเอาใส่ล่องลองเบิ่งจักทนเบิ่งกันนะเพิ่นว่า
อาจารย์
ลองเสียงมัน
อันคำขี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยครับขี้ขี้ขี้ อาจารย์นักดนตรีคอยมาตรฐานดูแล้วอาจารย์นักดนตรีสาวน้อยลำเพลินโชว์อาจารย์อาจารย์ข้ามข้ามข้ามผมนะครับผมข้ามข้ามมา
อ่ะข้ามข้ามข้ามซื่อๆเด้อข้ามซื่อๆ
ขอบคุณขอบคุณแม่อ้วนนะคะ
ลองได้เบิดว่าเออพัฒเพศกันออกมาลองได้เบิด
อาจารย์อาจารย์ม่อนผัวข่อยเด้ย่าย
เนี่ย
เอา
อาจารย์ม่อนกับอาจารย์นั้น ออกแกนมือชีบอร์ดไหม
มึงไม่ลอยกินกันจะเหิงอีก
อยู่ปั๊มน้ำมันน่ะเด้
จะเอาอันนี้ที่ที่ยุบพันน้ำมันอ่ะ
เนี่ย
อาจารย์คนนี้ยกขาขึ้นยุติ
มึงเนี่ยวันนี้จากปั๊มเลย กูแห้งระแวง
ไม่ได้เป็นเมียหลวงเนี่ยเป็นเมียน้อยเป็นเมียนอกสมรส
อืม
อาจารย์ ขึ้นให้ได้ค่ะ น้องทำหน้าที่
เอาคือตัวละ
สีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่าง
คือตัวละพี่น้อง
ผิดแต่ว่าน้องอะไร
เอา
คนในทะเบียนสมรส ให้ตัวว่าโสดเลยขอเลยยศ
ได้ อาจารย์เดี๋ยว
คนนอนข้างกาย
เดี๋ยวอีหละอีหละ
เอาเอาท่อนไหมสิเอาท่อนไหม
ว่า ก็
เอาท่อนเนาะ
เอาเอาเอาท่อนที่มันมั่นใจเอาท่อนที่ว่าที่มันจะบ่ผิดขี้เอาเอาอีหละลองลองมึงจังอีกจักท่อนมึงละ
เมียนอกสมรสมาในจดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองให้
โอ้คือมวนแต่ว่า
แต่ในวันนี้ เป็นไง
ไโอ้ย
เบิ้งให้กูนะ เบิ้งให้กูนะ
ไม่ยังไงยาย
มันเจ็บหน่อย
เสียงมันกัดหู
โอ้ยเนาะอีหลาลองผิดขี้
ผ่านหมอ
เอาจ้าซี่ไปเอาจ้าซี่
เอาละละ
เดี๋ยวสิรับพิจารณาโอ้ยเดี๋ยวสิรับพิจารณาสิรับพิจารณา
รับพิจารณา จำได้ก็ จำได้ยกขันเงินมาจำได้โพด ขอบใจหลายๆเด้อเพื่อนเด้อโอ้ยน้องมาไกลเติบอยู่ดอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านทางน้องมานะนะคะ
อีละ
ป้าคือจิหูกันหลายเนาะ
อันเด้บ้านฮักน้องมานะ ขอบคุณจ้า
ป้าโถ
บ้านทางน้องฮักแพงไปใส่
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอายุขันหลังเดี๋ยวกลับมา
แม่บอก เออท่านมาเป็น แม่บอก
เป็นจังไหน
เออ เอาจังสี่ได้
เอาจังไหนหนู
เดี๋ยวสิรับไปพิจารณาแต่ว่าขอฝากก่อนอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอฝากก่อน
ฝากหยัง
ฝากก่อนฝากเด้อพี่น้องครับผมสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้คิวงานนะครับผมยังวางหลายรับเจ้าภาพหลายอัตราเลยทีเดียวนะครับผม
ขอบคุณค่ะบ้านฮักนางเอกชนรินทร์
ในราคาเบาๆสองแสนเก่าบ่หอดสามแสนได้พี่น้องเด้อ
สองแสนเก้า
สองแสน เก้าครับได้ครับผม
โอ้ปาด กูจะเอาเงินแสนละจ้างมัน
เงินเบี้ยผู้เฒ่าเจ้านั่นเบี้ยผู้เฒ่าเดือนละหกร้อยเก็บไปสี่ห้าปีมันสิว่าได้ยุติ
กูจะบ่เหลือแต่ดูกพุติ
จะ เออจังมากันเนาะเออ
เอาจังที่
อาจังไหนยาย
ขันว่ารับแล้วพิจารณาแล้วยายก็จะไปเตรียมตัวจะได้บัตร
รับแล้วพี่จ๋าแล้วไปเตรียมตัวแล้วยาย
จ้า
ครับผม อ่ะ
ป้ายายห้ามไปตัดชุดเพชร
เออไปตัดชุดเพชรแล้วเตรียมตัวเลยนะยายโอ้ย
มามามาอีละ
ความฝันของแต่ละคนก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นฝันว่าจะเป็นหมอลองหมอลำ
เร็วเร็ว เร็วเร็วล่ะเร็วเร็ว ไปไปเร็วล่ะเร็ว
อืมก็เปิดโอกาสให้เพิ่น
ไปเถอะ
เอาพี่น้องเสียงตบมือสดๆไปกับที่
จะออกของมายัง
หืม
ไปเนาะไปเนาะ โอ้ยเนาะ
มึงก็อย่าไปบอกมันจีหละมันก็เห็นสันตัว
กับคำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพที่บอกถึงหัวพี่น้อง